ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขวันสมองสุวรรณนะครับใหญ่แหวง Channel มาอีกคือเก่าหลักพี่น้องมื้อนี้กิน ง่ายๆบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายไปซื้อเพิ่นมานะครับ กินแหนมกับข้าวเหนียวแล้วครับมื้อนี้กับบักพริกแดงนะครับมา อยากจังซี่นะครับมื้อนี้คืออยากส้มๆเปรี้ยวๆจักหน่อยมีแกงจืดนำดิพี่น้องลองคอ แกงจืดก็ซื้อเพิ่นมาแล้วนะครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวครับใหม่ๆขาวๆมา แซ่บๆนำกันนึ่งแล้วใหม่ๆนะครับนึ่งแล้วกินเลยล่ะนะครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายตอนนั้น <laughs> นึ่งข้าวให้เบิ่งนะครับมาเอาซ้ำนี่โลดนะครับมา กินกับแหนมนะครับ บักพริกใส่ละเอาบักพริก หน่วยใหญ่ๆใส่โลดเอา ผักก็บ่มีครับพี่น้อง ข้าวเหนียวอ่อนครับ อ่อนมันจะมื้อ ไปบายขี้ตมเนาะมื้อนี้ก็ได้ ไปอาบน้ำอยู่หน้าครับ <laughs> เอาน้ำปลาใส่ยังไงกันพี่น้อง มันบ่อัน นัวปานใด <coughs> ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง มันเจอมันก็ยังสิสมัคร อันนี้ก็ฮ้อนๆครับ อุ่นแล้วไม่ซื้อไม่แล้วมาอุ่นอีกนะครับ ฮ้อนๆได้แล้วพี่น้อง แกงจืด แกงจืดผักใส่วุ้นเส้นนะครับ กินข้าวแลงกับแหนมครับมื้อนี้ ร้านน้อยกินแล้ว ร้านน้อยกินอาหารนั่น เกาหลีมื้อนี้กินอาหารเกาหลีครับพี่น้อง มาม่าเกาหลี <laughs> อันเผ็ดๆนะพี่น้อง โอ้มื้อนี้กินมาม่าเกาหลีร้านน้อยก็ได้เอา คุยแหนมนะพี่น้อง แซ่บอยู่ มันจังลงทุนบ่หลายพี่น้อง <laughs> ลงทุนสี่สิบ สี่สิบบาทครับมื้อนี้ สี่สิบบ่รวมบักพริกกับบ่รวมมันแกงจืดเด้พี่น้อง ใส่สองหน่วยเข้าไปแล้วก็เผ็ดเจ้าเจ้าเพื่อนนะ เสียงหลานหน่อยมาก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อนะครับช่องแยแวง Channel แล้วกัน อันแสวงรถเกี่ยวข้าวพารวยเด้อพี่น้องในเพจเด้อนะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็เบิ่งเอานะครับ หลานหน่อยมาเอาการบ้านไปเฮ็ด เสียงหูดซิบกระเป๋า ถ้าไม่หยังลูก
อันนี้สวยกว่าหนูโรงเรียน
อืมสวยตัวนี้ไหมหลานหน่อยเอามาถาม วาดรูปการ์ตูนนะครับ <laughs> ที่หลานคือเก่งแต่ว่าไปเอาไปเบิ่งได้ลูกเด้อ เอาไปส่งคุณครู เขาระบายสีแล้วเขากลับมาให้เฮาเบิ่งครับพี่น้อง หลานน้อย อันนี้อยู่อนุบาลสามนะครับที่ขึ้นปหนึ่งปีนี้ละน้องกิ๊บอ่ะ ที่น้องแพ้วเนี่ยอยู่ปสองที่ขึ้นปสามปีนี้ สำคัญกับน้องกันละเอื้อยก็ได้ นะครับ แซ่บอยู่พี่น้อง หลานน้อยก็กินละ หาหยังลูก หืม หาหยังก่อน หาสี <laughs> สีอยู่ใน อิหยังกับบ่ฮู้แหล้วพ่อกับบ่ฮู้นำเนาะ อยู่กับหลานน้อยจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คือเก่านะครับ อยู่สามคนกับหลานน้อยคือเก่ายามมื้อแลงซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ที่จริงคนก็มีหลายคนอยู่แต่ว่าก็ มันมีภาระนะครับภาระ ต้องไป ช่วยสิกลับมาฮอดก็ดึกอยู่ ยามเว้นก็บ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องบ่มีเวลานะครับ ถ่ายแต่ยามมื้อแลงส่วนใหญ่นะครับ กินข้าวแล้วครับพาหลานน้อยนอน นอนฮอดพุละจักหน่อยยายก็จังสิมานะครับ ที่ซุ่มหาซุ่ม ไปซื้อแหนมน้ำเพิ่นมานะครับพี่น้อง ที่แรกก็จะขึ้นยากว่าสิกินข้าวกับหยังวันนี้กินข้าวสิคร้านเฮ็ดนะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอากับแหนมโลดง่ายๆโลดเนาะ อืมข้าวร้อนๆกินกับแหนมก็แซ่บอยู่ติว่าซั่นก็แซ่บอยู่พี่น้อง หืม
กินแหน
นี่ล่ะอยากกินแหนมบ่อืม เห็นเขากินก็อยากกินนำแบบนี้นะ เอาข้าวนำมันบ่ลูก อืม บ่เผ็ดดอกแต่ว่า อืมชิมเบิ่งเอาคันแซ่บจั่งเอาอีกนั่นน่ะกินออกคลิปเลย มันเห็นเขากินมันก็อยากนำหลานน้อย บางหันกินกินมาม่าเกาหลีหมดผู้ละห่อเด้พี่น้อง ถ้าแม่นข้าวปุ้นนี่หมดอันโลกว่าสองคนนะครับเอ่อมื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นนะครับ เป็นคนมักอันเส้นนะครับ หลานน้อยก็ได้ เจ้าของก็มักคือกันล่ะวะ แต่ว่าหลานน้อยมันมักกว่า อืม ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับที่ อ่าเบิ่งคลิปของช่องยายแหวง Channel อ่าแสวงรถเกี่ยวข้าวพารวยเด้อพี่น้องนะ <coughs> ขออนุญาตบาคำครับ
เอาอีก
ไม่อยากเจ้าอีก <laughs> นะครับมาเอาป้อนร้านหน่อยเอา กิน แซ่บนะครับกินแหนมแซ่บนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนสมุขสุวรรณละนะครับ ที่เบิ่งคลิปของช่องยายแหวงนะครับเด้อนะครับยังก็มีหยังดอกนะครับ ขอให้พี่น้องกดดาวให้นำแน่เด้อพี่น้องพอได้ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ พอได้ให้กำลังใจ ช่องยายแหวงนะครับ ผู้ที่กดดาวให้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆสุหม่องสุวรรณนะครับ นี่ร้านหน่อยก็กินยามใดร้านหน่อยมันก็มาปานนั้นเพราะมันอยู่นำกันเนาะพี่น้องอยู่นำกันกับร้านหน่อย <laughs> หมู่บ้านนี่ก็พาไป สอนปลาซิว <laughs> ร้านหน่อยก็ได้นะครับมันมักเล่นน้ำ กินกับแหนมนี่ก็แซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง อืมไม่เหรอมาถ้าร้านหน่อยก็แซ่บ อืมพอเดียวให้ แซ่บเพิ่ม อืม แซ่บแหนมแม่นบ่อืมแซ่บ อืม ร้านหน่อยแซ่บแหนม แหนมหมูครับพี่น้อง ซื้อมาละ มาหรอวะ อืมกินข้าวหมกไงเลย บ่ได้แซ่บแต่ร้านหรอกพ่อใหญ่ก็แซ่บคือกัน <laughs> แซ่บแหนมครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุหมองสุวรรณเด้อครับที่ให้กำลังอกกำลังแรงใจนะครับที่กดดาวให้ยายแหวงเด้อครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง สุหมองสุวรรณสุแก่ของประเทศของโลกพุ่นละนะครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับอันอันกินแหนม ก็สิกินบ่เบิดดอกพี่น้อง <laughs> คันโดนไล่กับย่านพี่น้องรำคาญนะครับพี่น้องเอาส่ำนี้ล่ะอันมีแกงจืดก็กินมาแล้วนะครับพี่น้อง อืมจังซี่ล่ะคันได้กินมันก็ติดลมเด้พี่น้อง กินข้าวอิ่มบ่เป็นนะพี่น้อง เดี๋ยวเศร้าซื่อๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ